ถามพี่ชัยพี่เจ้ยอย่างนี้ ถ้ามีคนมาบอกอุ้ยสินค้าของซานโฮไม่ดีเลยพี่เจ้ยจะว่าไง
ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าใช้เองแล้วพิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้ว
ใช่
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเลยอ่ะ
ภายในหนึ่งเดือนค่ะได้ผลเต็ม
โอ้
โอ้ภายหนึ่งเดือนเต็มร้อยเลย
ร้อยค่ะ อ่าได้ผลเต็มร้อย
เยี่ยมเลยครับเยี่ยม
นะ
สุดยอดอีหลี
เยี่ยมเยี่ยมเลยอ่
อ่า
พี่น้อง
ะ
อืม
โอ้ยมังคุดทำไมรัดดียังอ่ะ
ได้ไงก็สั่งให้ทำเหมือนกันน่ะ
ไม่รู้มันรัดอ่อนมันรัดอ่อน
เออ
ปกติมันรัดยากอยู่นะมังคุดอ่ะ
มังคุดมันจะรัดไม่เคยเสมอ
ใช่
ไม่ใช่แต่เนี่ยมันดูเสมอทุกต้นเลย
อันเนี้ยคุณชัยเนี่ยสามารถไม่ลูกเลยเสมอเลยเนี่ยเพราะใบมันทุกต้นเหมือนกันหมดเลยตัดใหม่เลย
เออ
มันจะออกพร้อมทุเรียนนะคุณดู
ประมาณนั้นนะกิโลสองร้อยอ่ะ
มันจะได้เก็บขายพร้อมทุเรียนดีไหม
อู้ดีสี่อย่างได้สามร้อยกัน
โดนโดนกิโล
อุ้ยสามร้อย
เนี่ย ถือว่าถือว่าสวยนะครับคุณชัยเนี่ยถือว่าสวย
ได้สามร้อยนะ
สวยดิ
ถือว่าสวย ใบมาได้สวย
แล้วมันมาเสมอดีนะมันออกทุก
โน่นน่ะชะนีน่ะ
ใช่
ต้น
ป๋าน่ะแม่ชะนีดูใบใหญ่มากน่ะ
โอ้
ใบ
เออ
จะหนีได้หมอนเนี่ย
ชะนีน่ะ ชะนีน่ะ
นี่
หมอนนะมั่ง ความผิดเปล่า
ปี ปีปีนี้ปีนี้
อุ้ย
พี่ชายบอกว่าจะขอนอนตัดทุเรียนทั้งที
นะ
อืม
โอ้ย
กิ่งเนี้ยต้องไม้ค้ำแล้วพี่ชัย
นี่อันนี้อันนี้ดูใบในนี่ใบใน
ใบในใบในอย่าดูใบนอก
แบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วดูใบนอกอืม
ใบในมันเล็ก
โอ้ย
ข้างบนนี่ก็รัดตึบตับเนาะ
เนี่ย
นี่เหรอ
ดู ดูใบในกับใบนอกดูโน่นเนี่ยอืม
ยังไงหลักฐานการพ่นปูน้ำ
ผิดกันเลยอะ
อืม
เออ
เนี่ยหลักฐานเนี่ยเนี่ยปูน้ำเนี่ยไม่ใช่สารนะ
เบี่ยงปูนน้ำมาเบี่ยง
อืม
โปรแคลยังติดขาวอยู่เลย
อ่ายังติดอยู่เลยเนี่ย
พี่ชัยขอสูตรทำใบเล็กหน่อยพี่
<laughs> ไม่อยากอ่ะ
ไม่ยากเนาะ
ไม่อยากทำไป
ยากไหม
ทำได้ทำได้ทุกปีเลยใบเล็กอ่ะ
ใส่เคมีเยอะใส่เคมีเยอะ ใบจะได้แบบกันกลางนิดนึงอะไรเงี้ย
โธ่ ผมนึกว่าลูกลูกพวงมณีตอนแรก
ใช่
มันเล็กเหลือเกิน ชะนีอะไรมันจะใครอะไรเนี่ยมันใหญ่ไปพี่ผมว่านะ
เออ
มันใหญ่ผิดชะนีป่ะ
อืมนี่แล้วมันใหญ่ขนาด
พิชนี
มันใหญ่
นี้ใบ
มันใหญ่ผิด
มันกินก่อนเพื่อนเลยเขาว่า
พี่ชัยกิ่งนี้ไว้ผมสักสองลูกนะ
เออ
ถ้ามีดอก
มี
เออ
ที่ทองผาภูมิอ่ะผมนั่งขัดสมาธิคุยกันเนี่ยดอกกองอยู่พื้นเลย
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราลองดูลองดู
แต่ต้องต้องเอาไม้ไผ่ค้ำ
เออ
ข้ามมาหน่อย
คุณกวินจะมาปูเสือนอน
เดี๋ยวผม
เออ
ตอนมีลูกต้องขุดหลุมนะให้ลูกมันลงไปอยู่ล่าง
เออ อ๋อ
โอ้โห
ไม่ต้องปูเสือ นอน
<laughs>
นอนถ่ายทำเลยนะ
เออแต่แปลกว่าไม่ลาไม่ขึ้นเลยนะ
ไม่มีครับลาไม่มี
ไม่มีลา
อ่า
โอ้แต่งงกับใบเก่าพี่อะ
มันมันมันใหญ่มาก
กล้องเข้าตรงนี้นิดนึงกล้อง
ก็เดือนเดียวเนาะเดือนเดือนเดียวเนาะวันที่ยี่สิบห้าที่เราใช้เนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่
เร็วมาเร็ว มองยายาปุบผับกามปุบผับยางามเขียวปุ๊บ
นี่ พี่เจ้ยพี่เจ้ยเข้าดูชุดนี้ดิ
อืม
ใช่ค่ะ
นี่นี่ชุดใหม่เป็นพวงเลยนะออกมา
ใช่
นี่ชุดชุดเก่าเนี่ย
อันนี้ของเราเนี่ยอันนี้คือของเราเก่า
นี่ของพี่แน่นอนของพี่แน่นอนอยู่แล้ว นี่ของผม
แต่แต่ว่า
ใช่
แต่ว่าดีใจมากตรงที่มันไม่ถอดใบเก่าหล่นลงมาหมด
ไม่ไม่ไม่ถอด
อ๋อไม่ถอดไม่ถอดเพราะเราเติมด้วยไงคือตัวทางใบเราเก่ง
ค่ะ
ถ้าพี่ฉีดปุ๊บใบเก่าอยู่เลยนะ
ใช่ กระเช้าก็สี่รอบ
ใช่
คือเมื่อเช้านี่รอบที่สี่
มัน มันจะอยู่อย่างเงี้ยจนกว่า จนหมดอายุไขมันนะ
อ๋อจนถึงที่สุดเนาะ
มันมันปล่อยยาก
แต่ปล่อยยาก
คือที่บ้านยังปล่อยยากเลย
แล้วดูชุดใหม่ออกมาใหญ่อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเสมอให้ใบใหญ่ด้วยนะ
ค่ะ
แต่ว่าทางใบเราเก่งไง
อืม
เนี่ยอุ้ยอะไรเงี้ยอะไร ตก
แม่ของมันสวยจังไง
ตกใจหมด โห
มันเลยไม่น่าจะมันเลยไม่น่าจะเร็วอ่ะนะเพราะว่ามันไม่ใช่เคมีนะมันเป็นอินทรีย์
โอ้ย
เขาเรียกว่าเคมี
อินอินทรีย์เคมี
เคมี
อินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมี
ใครๆก็บอกไม่น่าจะเร็วขนาดนี้
อ่า
อืม
แต่ต้องใช้เยอะด้วย ถูกป่ะเขาบอกว่าเคมีนี่แหละคุ้มแล้ว
ใช่ อืม
อินทรีย์เคมีเปลือง นะแต่สิงห์ใหญ่เราเป็นไงแตกต่างไหมพี่
อืม มันเร็วอ่ะคือมันมันขึ้นเร็ว
เร็ว ผมยังบอกอะไรใส่อะไรกันสี่ห้าวันเห็นเปลี่ยนแปลงผมยังไม่เชื่อเลย
ก็ห้าวันอ่ะคือห้าวันปุ๊บเราขึ้นพ่นปูนน้ำลงไปก่อนใช่ไหม
อืม
พอห้าวันปุ๊บอ่ะเรามาดูปุ๊บมันมันเริ่มแล้วนะแล้วนี่ปุ๊บเขาก็ลงปุ๋ยเลย
อืม
ก็ลงปุ๋ยตามเลย
ทันที
พอลงปุ๋ยตามเสร็จปุ๋ยยังไม่ทันไรเอา อากาศ
ยิบซ้ำลงไปอีก
ยิบซ้ำลงซ้ำอีก
ยิปซัม
อือหือจบภายในสิบวัน
ใช่ เรียบร้อย
ได้ต้องผมสั่งต้องให้เร็ว
ทีนี้ทีนี้พอหนึ่งเดือนเราก็คอยดูคอย
ไม่เร็วไม่ได้เดี๋ยวทำทันเขา
อืม
ดูผลแต่ป๋าบอกว่าถ้าตรงไหนที่ว่ามันมันแฉะน้ำพื้นที่ที่ว่าแฉะเกินไปก็เบรกนิดนึงคืออย่าอย่าอย่าพึ่งลงไปเร็วนักเพราะท่อนล่างอะตรงที่จอดรถด้านนู้นน่ะมันจะแฉะ
อ่า อ่า อืมอืมอืม
ตรงไหนที่ว่ามันไม่มันงงๆมันแบบว่าทรงๆอ่ะซ้ำเลย
อืม
เออ
โปรแคลหนึ่งลิตรแล้ว โปรแคลหนึ่งลิตรแล้วก็โปรแคป สักสองโล รัดใหม่
โหแต่อัศจรรย์มากมันแตกแบบ
อืม
ใช่
ปรับปรับใหม่จริง
แต่เนี่ยมองมองได้เลยทั้งมังคุดทั้งทุเรียนอ่ะมันเป็นเป็นใบเหมือนคล้ายๆกับชุดเดียวกันหมดเลย
อ่า
บางคนเขาบอกมังคุดยังไม่เห็นรัดนี่ก็เห็นรัดเยอะเนี่ย
สงสัยต่อไปต้องมาตามหาพี่ชัยแล้วไม่เข้าบ้าน
อืม
เนาะ
อยู่ในสวนอยู่ต้นไหนต้นไหนเนี่ย
มากตรงนี้นะ มังคุดเลย
ต้นนู้นยังกลางเป็นใบพัดแต่เพิ่งปลูกใหม่น่ะ
โอ้โห มันจะกางแขนไปไหนน่ะ
น่ะน่ะต้นนู้นน่ะเพิ่งปลูกใหม่น่ะ
ผมว่าผมทำกระดุมใหญ่อะไรยังใหญ่กระดุมจริงกระดุม
โหดิอะไรเนี่ยต้นเล็กๆมันไปหมดเลยเนี่ย
ที่ว่าว่าใหญ่เนี่ย มียังใหญ่ของผมอีกเนี่ย
ค่ะ
สุดยอด
อันอันนี้หมอน เนี่ยเนี่ยรัดใบรุ่นของของคุณเนี่ยเห็นไหมคือคือ
ทำไมเหมือนกระดุมอ่ะ
อันนู้นอันนู้นอะไรวะตา
ต้นเล็กอ่ะ
ไอ้ตัวนี้กระดุมนู้นโอชีหนอน
อันนู้นหนามดำ
ต้นเนี้ยต้นเนี้ย
ดำตัวนู้น
กระดุม
<coughs> อันนี้กระดุม
กลางแขนกลางขาเนี่ยกระดุมใช่ไหม
อันนี้กระดุม
โอ้โห
ฮะ
แต่เราชอบมันคุดมันรัดมาเสมอจริงๆเขาหนึ่งไหม
ตัวนู้นหนามดำนู่นน่ะ
โอ้
ความจำหมดเลย
รัดเสมอดีว่ะ
เนี่ยที่ว่าที่ว่าเนี่ย
ทำไม ยอดมันยาว
ถ่ายถ่ายดูก็ได้ค่ะมันคือพื้นที่มันคือ
ดินทรายเหรอ
อ่าเนี่ยทรายเลยเนี่ยเนี่ย
มันคือทราย ทรายเนี่ย มันทำปฏิกิริยาที่ว่าทำให้พืชเราโต
ทรายทรายทั้งพื้นที่เลย
มันจะเป็นทราย
โตช้ามากเลยนะ
อืม
มันเหมือน
มัน
ทราย
ทรายทราย
เหมือนเหมือน
บนดินไง
แป้ง
ไม่มี
ทรายเขาเรียกทรายบนดินไง
มันเหมือนไม่มีสารอาหารอะไร
เออ
ทรายบนดินแต่ทำ
มากมายเลยเนี่ย
อืม
ทำทำดอกเร็วมัน
อืม
อืม
แห้งเร็ว
เนี่ยแต่พอมาปรับปุ๊บน่ะมันมันเปลี่ยนภายในหนึ่งเดือนเนี่ย
อ่า ใช่ มันเป็นเม็ดทรายเลย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมันเป็นเม็ดทรายที่ว่า
มันเริ่มจะจับตัวกัน
อ่า
เนาะ
เริ่มจะจับตัวกันไงพี่
จับเป็นดินไงเป็นก้อนดินไง
เนี่ยเนี่ยระดานเนี่ยเขาพอปลูกปั๊บนะน่ะหลุมนู่นน่ะเปลี่ยนมา
เม็ดขาวเลย
สี่หรือห้ารอบแล้วนู่นน่ะมันไม่ยอมมันไม่ยอมโตเพราะนั่นปุ๊บเป็นการผูกมันก็ตาย นี่
โอ้โห
โอ้ตอนถ้ารัดอย่างนี้ไม่น่าตายแล้วนะ
อะไร
เนี่ย
โอ้โห
จะหักหมดเลย
อืม
พี่ชัยเอาไงเนี่ยกิ่งนั้นอะ
อืม กระดุมเลย
ค้างไว้น่ะกิ่งอ่ะ
กระดุมนะพี่ชัย
ใส่แคลเซียมไหมครับ
กับพี่สาวเห็นน่ะมันเป็นยังไงเนี่ย
ผมใส่สิบสองทำสิบสองหกสิบสองก็ดีแล้ว
ไม่ ไม่เคยเห็นรัดขนาดนี้
มันกิ่งกิ่งใช่ไหม ไม่ใช่กิ่งกิ่งพลาสติกนะ
ค่ะ เออสมมติมันเป็นพลาสติกนะ นี่ไงเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยหลุมเนี่ยจะเป็นปัญหาสูงมากแต่รอบเนี้ยคือรัดแล้วเขาไม่เป็นการถูบเนี่ยเนี่ยธรรมดาเนี่ยจะหมดเลยพอรัดตอนปุ๊บมันจะ
อ๋อ
อืม
ปล่อยปล่อยหมดเลยเนี่ย
นี่ไง อันนี้คือประวัติ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลุมเนี่ยจะเป็นหลุมที่มีปัญหากับสวนมาก
เลยต้องเอาตัวนี้มาแทน
อืม จะขุดทิ้งแต่ไม่ขุดมันเอาไว้ก่อนไว้ดู
อืม
โอ้โหตอนนี้ดูดูมันแทงอ้วนขนาดนี้
นี่หมอน อ่า
ใช่เนี่ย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 ชุดที่ใช้ของของ
จะเอาไปทิ้งไว้ได้แล้ว
นี่กระดุมตัวนี้หมอน
คุณวิน
อ๋อ อันนี้คือรุ่นปรับปรุงดินแล้ว
ใช่
แล้วมันอ้วนขนาดนี้แล้ว
วันนั้นน่ะจะลงปูนน้ำแล้วก็ขาวทั้งต้นเนาะ สุดมันอะ
หยุดเลยหยุดเลย
ต้องมาเลยนะ มะนาว
หิวแล้วเหรอลูก
มะนาว
<laughs> อย่าเพิ่งหิว
แล้วบีบมะนาวกินกับปลา
มะนาวเออ
แล้ว
ชุดของป๋าเลยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยชุดของคุณกวินที่ทำมันเนี่ยนี่
เหรอ
ใส่แกะออกเลยเนี่ย
เนี่ยแล้วมันยาวมันยืดออกมาทิ้งขนาดเนี้ยเนี่ย
อ๋อ
มันรัดเนื้อเร็ว
เร็วเกินอ่ะ
โอ้ย
เออเร็วเลย
เนี่ยมันยาวมากเนี่ย เนาะ
มันยืดไง
เนี่ยชุดของป๋าเนี่ยมันยาวมาก
ของเขาดีอย่างนี้ไหมดีมากเลยฮะ
เออ ของก็ดีเนี่ย
ไม่ดีได้ไงไม่ดีก็คงไม่เอามาทำหรอก
สุดยอดนะหอยสองหัวไม่มือเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จริงป่ะ เยี่ยมเลยอ่ะผมอ่ะ
เอา
เยี่ยมเลยเนี่ย
ยอดเลยอ่ะ
แม่มือเหลืออีกไหมเอามาสามหัวสี่หัวเลยเราแม่มือ
ยอด
โอ้ย
เยี่ยม
อยากอยากคราวนี้แหละ
เอาภาพนิ่งต้องเข้าแล้วตรงนั้นอย่างงี้กิ่งนี้เลย
ใครยังไม่ใช้เนี่ยตัดสินใจใช้ได้เลยค่ะ
อืม
อืม
อืมพี่
ของก็ดีจริงๆเลยค่ะ
พี่เจยลองให้แล้ว
ลองให้แล้วค่ะ
อืม
อ่าถ้าไม่ดีก็เอาหินมาเฟี้ยงเลย
เก่ง
เฟี้ยงพี่บรรจง
เพียงพี่บรรจง
อืม
โอ้แต่ถ้าไม่ดีไม่ได้แล้วถ้าแตกขนาดนี้คือ
มันดีมันมันสุดๆเนี่ย
สุดๆอะ
แต่กระดุมสวยมากเนาะ
นี่บอกว่าเนี่ยมันลงเข้ามาเกลี้ยงแล้วเราก็ตื่นเต้นมากเลยนะ
หลายตัว
ไม่ต้องกลัวเราทำมาแล้วมันดีแล้วเราไม่
โอ้ มันโคตรตื่นเต้นเลยนะว่ากันอ่ะ
ถ้าเราไม่เคยทำนี่เราไม่กล้าหาก็ทำหรอกทำมาแล้วไงทำมาก็ ทุกสวนที่ลงมามีแต่คนดีใจหมดอะมีแต่สั่งของ
อืม
ใช่แล้วแล้วเฮียปุ๊กอ่ะเฮียปุ๊กอ่ะเขาก็โทรมาแล้ววันนั้นนะเขานี่เขาก็พามาดูอีระบบน้ำของที่ที่ป๋าสอนน่ะนะที่ทำไว้อ่ะแล้วก็บอกว่าของเขามันอยู่ในน้ำอยู่ในแพมันอยู่ในสระไงแล้วมันจะลงไปทำยังไง
เออ แต่วันนั้นเขาวันนั้นเขาไปคุยกันแล้วว่า ของไม่ฝันเลยมาทำอ่ะเดี๋ยวมันไม่ทันไง บอกให้รีบๆทำใบไม่ทันเราใส่
เนี่ยลงลงชุดเดียวกันหมดทำเนี่ยคิดว่าที่แรกว่าเออเดือนเนี้ยเดือนหน้าเราทุกปีเราจะทำสารกันยาวันที่แปดวันที่สิบกันยาเนี่ย
อืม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 
ใบมันยังไม่รัดมันจะทันไหมเนี่ยอะไรเนี่ยเนาะ พอทำไปทำมา ลงอันนี้ไปเดือนเดียวเดี๋ยว
เราเดินดูเรียบร้อยแล้ว พี่ชัยกับพี่เจ้ยถามหน่อย ตอนที่ ป๋าบรรจงมาพูดเนี่ยเชื่อหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่เชื่อเลยค่ะ ไม่เชื่อเลย เพราะว่าคิดว่าป๋าโม้
ใช่
ขายของ
เออ
เอออยากจะได้รายได้เข้าตัว
เอา เออ
อ่าอันนี้พูดความจริงนะคะ
เออ เออ
เออ
เออ
เอ๊พอทำไปทำมาป๋าบอกไปเที่ยวบ้านป๋าทิ้งไหม
เนี่ย
ลองดูไปดูใบไปดูป๋าไปดูใบ
ไปดูเราก่อนเนี่ย
อ๋อ
ป๋าก่อน
อ่า
แล้วก็ค่อยทำ
ถ้าไม่แน่ใจ
อ่า
เนี่ย
ก็ไม่ต้องทำเพราะว่า แล้วแต่ความคิดใครความคิดมันเนาะ
เนี่ย
พอไปเห็นของป๋าเขา เฮ้ยทำไมทุเรียนใบป๋าใหญ่จังว่าของเราแหม แค่นี้แค่นี้โอ้ยของป๋าเนี่ยใบ แบบใหญ่เนี่ย
เออ
นี่เขาบอกเอาเลย
อ่ะ
ไหนๆคิดแล้วอ่ะ
กินแล้วทำเลย
จัดเต็ม
จัดเต็มเลยนะพี่ชัยนะ
จะเต็ม
ตัดสินใจได้เลย
หนูเปรี้ยวเขาก็จัดการให้เลย
เป็นไง
บอก
เออ
คิดสูตรเท่าไรลงเท่าไรลงไปหมดเท่าไรเราก็สวนเล็กๆป๋าบอกโอ้ยลองดูมันหมดไม่มากเราสวนเล็กๆก็ว่างี้
เออเออเออ ใช้อะไรเท่าไหร่ลงมา อ่า
อ่ะก็เลยจัด
เราอยากให้ดูเป็นเป็นตัวอย่างก่อนว่า
อ่า
ใช่
ดีปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องกังวลใจเนี่ย
อ่า
ใช่
ทำมาแล้วถ้าต้นร้อยต้นพันต้นมีดีแล้วใครลงทุนไปเงินหมดกี่
อืม ใช่
อ่า
แสนเนี่ย
แล้วมันก็ประหยัดนะมัน
เราเห็นน้อยก่อน
นะ
มันไม่มีอะไรมากมันมีแค่ปรับปูนน้ำ
อืม
หวานยิปซัม
อ่า
แล้วก็พ่นแค่คู่หู
ใช่สองตัว
เขาเรียกอะไรนะป๋า
ยาคู่หูย
เขาเขา
โทรเพนอาไฮนาย
อ่าอ่าป๋าเป็นคนบอก
เออ เออ
อ่า
เอาใหม่เดี๋ยวใหม่ให้ให้พี่เจ้ไล่ใหม่
เออพ่นแค่
เออ
ทางดินเนี่ย
โปรแคล
โปรแคลมันชื่อโปรแคล
อ่าอ่าอ่าจ้ะ
โปรแคล
โปรแคล
ทางดินทางดินโปรแคล
โปรแคป
แล้วก็แล้วก็ห้าวันพี่ชัยใส่ปุ๋ยเลย
ครับ
ใช่
ใช่
สิงห์ใหญ่ก่อนนะสิบสอง
สิงห์ใหญ่
ใช่
สาม
อ่าครับ
หลังจากนั้นกี่วันวันโปรแคป
โปรแคป
ก็ตามเลยตามติดกันเลย
ตามติดติด
ตามติดเลย
ตามติดเลย
ห้อยมาเลยนะ
อ่า
จ้ะ
ตาม
โปรแคปผ่านไปเท่าไหร่ถึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้ว
มันเร็วมาก
แล้วก็พ่น
ประมาณทั้งอาทิตย์เนี่ย
มันเร็วมากถึงว่ามันเร็วมันมันเห็นได้ชัดเลย
พ่นพ่นสี่รอบเนี่ยพ่นใบสี่รอบ
เหรอ
เร็วมากประมาณ
สิบวันอ่ะสิบสิบวันอ่ะเนาะสิบวันอ่ะคือเรามองเห็นเห็นชัดความแตกต่างเปลี่ยนแปลงเลย
ห้าวันห้าวันสิบวันก็เออโอเค เออชัดเจน อืม
อ๋อพี่เจยเหมือนบอกฉีดทางใบด้วย
สิบวันอ่ะ ใช่ฉีดทั้งใบด้วย
ฉีดวันไหนฉีดทางใบกัน
ก็ตามติดกันเลย
ตามติดเลยเหรอหลังจากห้าวันนี่คือใส่ทุกอย่างครบ
ใช่
ใช่ใช่
ทุกอย่างครบ
ไอไนโตรแพนก็ฉีดด้วย
ใช่
เหรอ
ยังไงเราจิ้มตูดเลยบอกเร็วหน่อยอย่าช้าเดี๋ยวมันทันเขาอยู่เราได้แล้วบอกเร็วหน่อยอย่าช้า
เหรอ
รอไม่ได้แล้ว
แล้ว
อ่า
แล้วคือชุดที่เราเห็นเนี่ยคือมาเลย
มาเลยค่ะ
ภายในเดือนเดียวเนี่ยนะ
อ่า
เต็มที่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเนี่ยภายในหนึ่งเดือน
เต็มสูบติดเทอร์โบ
ของเรามันเทอร์โบแพนอยู่แล้ว
ไม่ใช่ใครมีใครเอาอะไรมาใส่เพิ่มเติมบ้างไหม
ไม่มีไม่มีค่ะไม่ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เหรอ
การันตี
ใบนี้ก็ใบจริงนะ
ใช่ใบจริงค่ะไม่ใช่ใบปลอมของจริงค่ะ
ไม่ใช่ใบปลอมนะ
แล้วก็ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของอื่น
ไม่รู้ว่า
ก็คือพี่เจ้ยไม่ได้เอาอะไรแอบมาใส่เพิ่มเติม
ไม่ใส่ค่ะไม่ไม่ใช้
ไม่มี
ซานโฮอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวค่ะ
สารโทโมเดล
ใช่
นี่เลยครบเลยนะ
ใช่ชุดนี้ชุดนี้
ก็
รอเลยครับรอครับ
ทั้งหมดเนี่ยนี่เลยค่ะ
ของเรามีอยู่แล้ว
นี่เลยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเยี่ยม
เออ
ข้างหลังเสื้อหลังหลังเสื้อ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเยี่ยม
มีไหมหลังเสื้อหลังหลัง
หลังเสื้อ
เยี่ยมเยี่ยม
หลังเสื้อ
เดี๋ยวไหนนี่หลังเสื้อเรามีอยู่แล้วแหม
นี่โอ้โห
เรามันดีอยู่แล้ว
ก็คือใส่ครบแค่นี้ห้าตัว
ใช่ค่ะ
แล้วแล้ว คิดว่ายังไงกับไอ้สินค้าห้าตัวมันจะดีแล้วมันใช้น้อยแท้ยังไงที่บอก
โอ้โหมันประหยัดลดต้นทุนแล้วก็เห็นผลเร็ว
ที่แรกอะสมมติว่า
อ๋อ
เราเกษตรกรเราก็
บางบางคนก็บอก
ดีใจมากเลยเนาะ
แค่นี้มันจะดีเหรอ มันพอเหรอ
อืม
อืม
บางคนก็ถามไง
อืม
ใช่
อืม
ถ้าสวนถามพอเหรอแล้วมันจะงามเหรอ
ใช่ อืม
พอโดนลองไปจริงๆก็โอ้โห
อืม
ทนไม่ไหวต้องสั่งอย่าง
นี่ไง
ใช่
เดียวเลย
แล้วก็อย่างอื่นเราก็ไม่ใช้ยกเว้นกับยาละยาลาก็ไม่ใช้
แมลง ยาลาไม่ใช้ของเราไม่มียาของเราไม่ต้องใช้ยาลา
ป๋าไม่ให้ใช้
ผมสั่งเลยห้ามใช้ยาลา
ป๋าบอกไม่ให้ใช้
อ่าอ่า
ให้ใช้แค่ยาแมลงอย่างเดียว
เปลือง เนี่ย
ใช่ใช่
แล้วก็ดูตามหน้างานเอาว่ามันมีแมลงอะไรถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่เปลือง
เหรอ
เนี่ย
อ๋อแล้วทางใบเนี่ยไอไนโตรแพนพี่เจ้ยฉีดไปกี่รอบแล้ว
สี่
ก็ครบเดือนพอดีดิ
ใช่
อ๋อนี่เล่นเล่นชุดเจ็ดวันครั้งนะเร่งนะดู
อาทิตย์
ใช่
เลยนะ
ละครั้งอ่ะอาทิตย์
ใช่
ใช่ใช่
ละครั้งเลย
อ๋อกลัวไม่ได้ทำสารเหรอ
อัดเลย กลัวไม่ได้ทำกลัวไม่ได้ทำสาร
ตอนนี้ผม ต้องให้รอบเร็วก่อนไงพอ
เออ
เออเออเออ
พอเดือนปุ๊บจะห่างได้ละอ่า
ค่ะ
อ๋อ
ผมต้องเอาสูตรรอบเร็วก่อน
แล้วก็พังภู
แต่สี่รอบพอดี
เนี่ยครบครบเดือนเนี่ยครบ
ใช่
เนี่ยครบเดือนพอดีเลยเนี่ยพ่นได้สี่รอบสี่รอบคือเมื่อเช้าที่พ่นเนี่ย
เดือนแล้วได้ได้ขนาดเนี้ย สภาพ
อ๋อ
คือต้นไม้ตอบโจทย์แล้วเนี่ย
ถามพี่ชัยว่ามันมีต้นไม่หือไม่อือยืนเถียงเราอยู่ไหม
ไม่มีเลย
ไม่มี
เหรอ
ต้นเลยต้นเล็กต้นใหญ่เหมือน
มันน้อมรับเลยนะ
ค่ะ
กันหมดเลยเดี๋ยว
ไม่มีค่ะ
แบบนี้เหมือนกันหมดเลย
ใช่ใช่
หมดเลย
ม
สวยหมด
ถึงไม่เคยเป็นแบบนี้มา
ู
ไม่มีต้นไหนที่ว่า
ก่อน
อืม
ไม่น่ารักเลยรักน่ารักหมดแม่
คือคือมันมันรัดมา มันก็ปล่อยใบเก่าเนี่ย มันก็เหลือแต่ใบ
อืมอืม
ส่วนเนี้ย
อืมเนี่ยขาดไป
มันเดี๋ยวจะใบชุดใหม่ออกมา
ก็ อ่าแล้วมันแล้ว
ใช่
ใบเก่าทิ้งหมด
แล้วมันจะสวยไงเนาะว่ากันนะเนาะ
ทิ้งหมด ใช่มันก็ก้นเกณฑ์เนี่ยมันก็ก้นเกณฑ์
อ
ใช่
เนี่ย
ทีนี้อันเนี้ยพอรัดมาปุ๊บใบเก่ามันอยู่
ืม
มันก็ทำให้พืชสมบูรณ์
ใช่มันก็ใบ
อืม
มันก็เหมือนกับแบบ
เต็มต้นไง ก็เลยเหมือน
อ๋อ
เนี่ย
เต็มต้นอ่ะแต่สวย
ก็คือที่ผ่านมาไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
ไม่เคย
ใช่
อ๋อ มันแตกต่างเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราใช่ไหม
พอพอพอมารัดอ่อนมาปุ๊บใบเก่ามันหล่น
ใช่ครับ
อ่า
ตรงนี้เขาเหลือหน่อยนึง มันก็จะเป็นการ
การทูบ
การทูบอีกมันก็จะล่วงตามกันไป
ทูบ ใช่
อ๋อ ก็เป็นมาหลายปีแล้ว
มันเป็นตั้งแต่ปลูก มันเป็นตั้งแต่ปลูก
ไม่ใช่หลายปีเป็นตั้งแต่ปลูก
ใช่ แต่ปลูก
เป็นตั้งแต่ปลูกอ่ะตั้งแต่ปลูกมา
ก็เหมือนรู้จักกันไงตอนเรารู้จักกัน
แล้วมันก็นานแล้วนานมันก็จะเป็นของมันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่
อ๋อ
ฝ่าจะเข้ามาก็ไม่กล้ากลัวเขาจะไม่เชื่อเราไงแล้วก็แอบแอบแอบ
อืม
เออเออเออ
ใช่
เนี่ยอุตส่าห์บอกแบ่งทักแบ่งนะ
อ่า
ทดลองเขาหน่อยว่าของผมดีไหม
ใช่
อืมอืมอืม
ผมก็อยากแบ่งปันชาวสวนด้วย
อันนี้คือ
เนี่ยเนี่ยมองเห็นได้เลย
กัน
แปลงนี้เป็นแปลงแปลงทดลองปีนี้
แปลงทดลอง
ใช่เออ
แปลงทดลองปีนี้
แล้วเอาเอาแค่สั้นๆเลยเดือนเดียวเดือนเดียวเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจไหมมหัศจรรย์ไหม
โหรู้สึกยังไง มัน มหัศจรรย์ในความรู้สึก
เออ
ของของของการที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนาะ
เออ
คือเราเราก็ไม่คิดว่ามันจะเร็ว
อืม
ถึงขนาดเนี้ยแต่ภายในหนึ่งเดือนน่ะมันเร็วขนาดเนี้ยเราก็ดีใจเนาะแล้วก็ขอบคุณคนแนะนำ
เนี่ย
โอ
โอ้ย้เยี่ยมเลยผม
เออ
เดี๋ยวเลี้ยงมาม่า
อ่ะ
ของมาม่า
แล้วแล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์
อ่า
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ
ใช่
ทำเพื่อเกษตรกร
เนี่ย
อืมขอบคุณ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
อ่ะ
เราก็ต้องขอบคุณพี่เจ้ยพี่ชัยด้วยนะที่ว่ายอมแบบเอ้ยเปิดใจลองหน่อย
ใช่ ยอม ยอมแบบว่าลองลองของเราไงว่าเออของเราจะ
ใช่
อืม
เป็นยังไงดีไหม
เพราะว่าสายเคมีส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยมาอินทรีย์เคมีฉีด
อ่าค่ะ
เออ
ทางใบอะไรหรอกเขาจะเคมีเออกลัวช้า
เขาก็กลัวมันจะช้าไง อ่ากลัวช้า
คือเราเน้นทางดินไง
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อืม
เออก็กลัวช้า
คือผมเน้นทางดินไง
ประมาณ
อันดับแรก
อืม
ใช่
เน้นดินก่อนดินดีต้นไม้ก็ดีอ่ะ
อืม
อืมแสดงว่าแปลงนี้ก็จะน่าจะผ่านแล้วเนาะ
ผ่านฮะผ่าน
ไปต่อแปลงอื่นได้เนาะพี่เจ้ยนะอ่าเห็นไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คือแปลงนี้ก็ผ่านผมอยากให้ทำแปลงใหญ่เขากระดุมต้นนั้นไม่ทำเพราะเป็น
แต่แต่ แต่แปลงนี้ผ่านผมผ่านบ่อย
พันบาททำนี่ไง <laughs> ยอมรับผ่าน
ก็เดี๋ยวเห็นว่าพี่ชัยพี่เจ้ยมีแปลงเพิ่มอีกใช่ป่ะ โหแล้วก็ในซอยบ้านเราก็เห็นใบไม่ได้ไม่ได้หนีกันเลยนะก้านไม้กวาดเลยนะเยอะมากเลยใน
ใช่ใช่
เยอะๆเนี่ย
ซอยบ้านเราหรือมันมันเป็น
เยอะๆทั้ง
เออซอย
ในพื้น
หมู่บ้าน
มันก็เป็นเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมด
เป็นเป็นเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ
ก็ผมจะจะกินนี่หมดทั้งหมู่บ้านนี่แหละ <laughs> ไม่เหลือเลย
กินเป็นขนมปังเลยนะ
ปังเลย
แน่แน่ก็อย่างที่แนะนำสวนเนาะสวนเพื่อนบ้านนะเนาะ
ใช่ ใช่ไหมไม่เราก็ผมแบ่งปันเขาเขาก็ได้เงินเยอะผมไม่เรียกว่าได้อะไรเขาเยอะนะ
เขาได้ผลผลิตเยอะเขาก็ได้เงิน
ใช่
ใช่ใช่
นะ
เขาก็ได้เงิน happy ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหลังจากนี้ไปอ่ะมันก็จะ
อ่า
ไม่ผมก็ต้องติดตามตลอดอะเออ
เป็นระยะดอก อ่า
นะ
พอเดือนหน้าผมก็จะมาดูอีกว่า
เดี๋ยวเรา
ใช่
เป็นยังไง
มาติดตามแปลงพี่เจยพี่ชัยเพิ่มเพราะว่าตอนนี้ชุดใบ
ใช่
มาแล้ว
มาครบแล้วไง
ใช่
เป็นชุดใบในฝันเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพอทำสารแล้วเออดอกมายังไงควรทำยังไงก็เดี๋ยวก็คุยกันอีกทีว่าจะทำแบบไหนแนะนำยังไง
อ่า
ใช่
ปีนี้ได้ทำสารแน่นอนนะ เอฟ ซี
ใช่ค่ะ
จากที่กังวลว่า
สวยมาก
โอ
ไม่รู้จะได้หรือ
ใบจะใบจะ
้
เปล่า
มาไหมใบจะทันไหมไง
กลัวมันไม่ทันไงคะ
ไม่ไม่ทัน
กลัวมันจะไม่ทันหรอกกันยาที่เราลง
อืม กันยา
ใช่ทันรอบไงใบ
สารใช่ไหม
อืม
สมมติว่ามันไม่ทันกันยาเราไปลงตุลาเราก็ไม่ต้องลงสารแล้วมันก็ออกธรรมชาติ
มาช้าไง
ธรรมชาติแล้วมันก็
ใช่
ใช่ไหม
จะหลอมแหลมหลอมแหลมไป
อ่ะมันก็จะไปของมันโดยตามธรรมชาติละ
เออ
อืม
มันก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอไง
ครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามแปลงพี่เจ้ยพี่ชัยอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับเดี๋ยวเอฟ ซีติดตามแปลงนี้ครับว่ามันจะเป็นยังไงจะสวยขนาดไหนอ่ะ
ใน เออ ในช่วงมีดอกอะไรยังไงเนาะ
ใช่
เอาวันนี้ขอบคุณพี่ชัยพี่เจ้ยมากครับผมขอบคุณครับ
จ้ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับเอฟซี
ดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
<laughs> ถามพี่ชัยพี่เจ้ยอย่างนี้ ถ้ามีคนมาบอกอุ้ยสินค้าของซานโฮไม่ดีเลยพี่เจ้ยว่าไง
ไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าใช้เองแล้วพิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้ว
ใช่
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อย
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมเลยอ่ะ
ภายในหนึ่งเดือนค่ะได้ผลเต็ม
โอ้
โอ้ภายหนึ่งเดือนเต็มร้อยเลย
ร้อยค่ะ อ่าได้ผลเต็มร้อย
เยี่ยมเลยครับเยี่ยม
นะ
สุดยอดอีหลีพี่น้อง
เยี่ยมเยี่ยมเลยอ่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ